มันคือหนักแท้ สังเกตจะได้ยินเสียงนกกระปูดเสียงนก ร้อง ตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้ว กำลังเร่งมือครับ นี่อาหารเย็น แบบเย็นนี้ครับ เห็ดหูหนู พรานเสือก็กำลังก่อไฟ เพื่อจะเตรียมหุงหาอาหาร ไฟก็จะติดยาก พอสมควรนะครับ เพราะว่า มันฝนตก ฝนตกแล้วมัน พื้นมันเปียกน้ำฝน ฟืนก็เปียกน้ำ ต้องใช้เวลาก่อกันนานอยู่ พรานเสือ ถือ ปืนออกไปหาล่า ยังไม่กลับมาครับ จะมีเสียงนกพลดก นกกระโดนดก นกกระปูด เสียงไก่ป่า ก่อนที่เราจะขึ้นห้างกัน เราก็จะหาข้าวหาปลากินก่อน เมนูวันนี้ก็เป็นเห็ดหูหนู ที่หาได้ตามธรรมชาติ ยุงเยอะมากครับ ยุงเยอะมาก ครับ อยู่ไม่ไกลจาก ที่เราจะขึ้นห้าง คืนนี้นะครับก็มีรังต่ออยู่รังหนึ่ง เดี๋ยว พอมืดเดี๋ยวพรานเสือมันจะพาเราไปเอา เดี๋ยวผมจะพา เพื่อนๆ ไปดู รังต่อ ที่เห็นไว้นะครับ มัน จะเข้าใกล้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มันไม่ใหญ่มาก รังไม่ใหญ่มาก ขนาดเท่าๆหัวได้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกลับหน้ากล้องไป เดี๋ยวไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า จะอยู่ตรงตรงนี้ตรงตรงมุมนี้ นี่นี่นี่ตรง ตรงหัวผมนะครับ นี่นี่นี่ดำดำเป็นจุดๆนะครับ อยู่สูงจากพื้นดิน ราวห้าเมตร เดี๋ยวคืนนี้พรานเสือมันจะ มันจะมันจะมีวิธีเอาครับ ของวิธีพรานเขา เดี๋ยวคอยติดตามกันครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากที่พักครับ อยู่ไม่ไกล นี่ก็ใกล้ค่ำแล้วครับท่านผู้ชม ไอเสือยังไม่กลับมาเลย ผมก็อยู่เฝ้า กองไฟ อยู่เฝ้ากองไฟแล้วก็ ทำกับข้าวรอมันครับ มันยังไม่มาเลย จากข้อมูลที่มัน ที่พาน เคยพูดให้ฟัง ต้องขออภัยนะครับคลิปนี้ผมใช้ภาษากลาง เพราะว่า มีหลายท่านที่เป็น ชาว ต่างชาติชาวพม่า เวียดนาม กัมพูชาลาว ที่ ติดตามช่องของผมอยู่ นะครับร้อยโค้งลูกภูพาน ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชม นะครับยังไงก็ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ร้อยโค้งลูกภูพานนะครับ พานเสือยังไม่มาครับ เป็นลำห้วยลำห้วยลำธารเล็กๆขึ้นไป เวลาฝนตกจะมี มีกบมีอึ่งมีเขียดอยู่ในอยู่ในสายห้วยนี้ แล้วก็ จะสัตว์จำพวกสัตว์เลื้อยคลาน จะ มาดัก ดักกินกินอึ่งกินกบ ที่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 ลอยลงมาที่ออกมาตาม คลองน้ำห้วย ทางน้ำนี่ครับที่มันไหลลงมาจากเขาลูกนู้น ฉะนั้นมันจะจะค่อนข้างอันตรายถ้า เราประสบกับมันเราเจอกับมัน จำเป็นต้องทำห้าง ในให้สูงขึ้นไป แล้วก็ก่อกองไฟเท่าที่จะทำได้ในในฤดูฝนอย่างนี้นะครับ
ได้บ่เนี่ยลูกพี่ พอได้บ่เนี่ย ขึ้นอยู่แล้วไงโอ้ลงมานั้น
ไต่ไป
วายหาว่าก็ตกอุบรถ บ้าแล้วตัว
จะเหยียบด้วยนี่ตีนนะดอกด้วยนะแล้วเขาวิ เออ
เอ้ยไม่แดงครับ เกือบแม่นเลยขี่ไปลุยลงดิน ดูละ โอ้บีมัน
เบิ่งเขา
ดูเสื้อกันมาเลยเนี่ย
อืมนี่
หาเนี่ยตัวที่นะ
เชือกธรรมชาติ เดี๋ยวเดี๋ยว หาหามองไว้เลย แกออกแล้วย้อนลงมาย้อนเชือกลงมา ก็ส่งปืนขึ้นไปก่อนครับ อันนี้เป็นเถาธรรมชาติ เป็นเถาธรรมชาตินะครับ
โอ้นอนเวียนอยู่นี่ตรงนี้ มาขึ้นมาเจ้า รูปแล้วนะ
บ่ได้เห็นหยังเลยบ่ไปว่าหั่น
หืม
บ่เห็นหยังเลยบ่
หืม โอ้เขาตามแบบเป็นแต่มานอนเนี่ยเอาไม้กาดไปเนี่ย เจ็ดห่างนี่นอนนี่ เดี๋ยวนอนพี่เนาะต่อไปงานอ่ะ โอ้นอนเวียนเลย สบายเป็นมา โมแบทเปิดไฟติด มาดูตลอด
นี่ก็จะมืดแล้วครับทุกท่าน ทุกคนคอยติดตามชมนะครับ พอมืดมาแล้วก็จะมี ฝนมาหรือเปล่า ฝนจะซ้ำมาไหม คอยติดตามชมครับ
ได้บรรยากาศแต่บาด โอ้อากาศไม้จะท้อนนอนพอดีพอดีเลย ว้าว นี่ ทดสอบมันงาไม้งาอยู่ เรียบร้อย เรียบสดเลย เด็กเยอะมากเมื่อกี้ เบรกแบบบอก กินข้าว เรียบร้อย มาเดี๋ยวนะพี่มืดแล้วนะขึ้นมาแล้ว
อย่าเพิ่งอยู่ไว้กูขนลุก
ว่างูน้ำคอกับบนลงไปน้ำเอาเด้อ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่รอกับข้าวก่อน จะสุกแล้ว มันยังพูด <laughs> ผ่านมัน
นี่วันจันทร์เขาขายแล้วมัน
ขอ
นอน
ขออภัยนะครับ กับข้าวยังไม่สุก มันยังพูดให้น่ากลัวให้ขนลุก
ละ หมุนปุ้ยบานเลยไม่ได้กินไปโยนถุงลงมาหายเลยบาท ซื้อมาม่ากับซื้อเส้นมามี่แบบเอา เอานี่ถุงนี่ เขาว่าต้องใช้ถุงขึ้นมาแน่นอนล่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ
ทุลักทุเลพอสมควร ใส่ถุงนี่บ่
ถุงแล้วล่ะ ทุกแล้วล่ะทุกดีเป็นปอบพญาไปแง่เขาเห็นด้วยแต่
โอ้ยเห็ดหูหนูมันบ่สุกเลยนี่
ว้ายหมดทุกเรื่องเลย กินซุปเลยเดี๋ยวเขากินดิบเขายังกินหรอก วันนี้ทำกับข้าวเสร็จจะไปเอาต่อต่อ ไม่ต่อก็แตนละงานนี้
ครับทุกคน ตอนนี้ก็จะมืดละ อยู่บน อยู่บนห้าง กำลังจะกินข้าว นี่ครับ หมกเห็ดหูหนู ถูกปะพวก เอาเถอะ
มันเลือดมันชุกเลย กินได้คือของมัน
นี่ยังไม่ตะปี เอาเข้าไปเจ้าที่เลย จำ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 เขาเขาพระ ตาม ตามความเชื่อนะครับ ตามความเชื่อ จำเขาพระครับ เขาพระ
โอเคเราจะมากินนี่พี่
ความเชื่อเขาพระนะครับ ทำพิธีของพาน เขาป่าก็ต้องบอกเกล่าว เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา ถ้าถ้าได้สัตว์ป่า ถ้าได้สัตว์ป่า ก็จะมีชิ้นส่วนมีส่วนที่ต้องแบ่งให้
อืมตกแล้วเพื่อนคอกินเหรอ
เจ้าป่า เจ้าเขาตามความเชื่อของ ของพราน
นะกินกับลูกกับหลาน
ก็จะมีเขาเรียกว่า ภาษาอีสานบอกว่า จมปากจมคอนะครับเนาะ
อืมควันหูอยู่สุก
ติดตามกันไหมครับ
มาบาน ชวด
อ่ะ
นำ
กินเขาซึ่ง ห่างในป่าครับพี่น้องกับพานเสือ เอาเลยน้อง เดี๋ยว
หื
เอาน้ำมากินเนี่ย
น้ำ
มาได้หย่อนน้ำได้นี่ มันมีน้ำก็บ่ได้ น้ำ การขึ้นมานี่ ขึ้นตามเถานี่ขึ้นมาครับ ให้เถา นี่เถานี่ โหนขึ้นมาเลย ขาลงก็ลงแบบโรยตัวไปเลยนี่ นี่ครับ
ถ้าลงทางร้ายก็โดดลงไปเลย ไม่เป็นไร ดักอุ๊บอยู่กับดัง
อันนี้หมกเห็นหูหนูที่เก็บมา
บอกนั่นหมายหาดเบะลง อือฮึ
อ่ะกินเลยกินล้างมือไป
ห่วยล้างให้หนัง
ใบอยากกันยุ่ง อยากกันยุ่งนี่ มาสิ
อยากก็นุ่งก็กินเข้าไปรวดอยู่ในท้องคือเราน่ะ
หงายหลังต่ำลง อย่าปากอย่าปากดังเลย วันนี้ก็ มากับ เรดดอทที่ติดกับ แปดมิลของเรา ไก่คือบ่ขันวะ
หมกันนะฝนตกมันกินน้ำทั้งทึง
ฮะ
น้ำมันอยู่ทึงหมดเลย
แต่แปลกครับ
อืม
ไม่มีเสียงไก่ขันสักตัวเลยมีแต่เสียงนก
นกกระปูดน่ะ อืม
ดูความสูงครับ ทุกท่าน ทุกคนดู การที่นั่งห้าง ในป่าลึกก็ต้องมีเพื่อนนะครับ ต้องมีเพื่อน เพื่อนก็ต้องมีความเชี่ยวชาญเรื่องของ ป่าเขาเรื่องของภูเขา ในการล่า ไม่เช่นนั้นก็ มาคนเดียวลำบากครับ เพราะในป่า ประสบการณ์ผมก็คือ เจอมาแล้วหลายอย่าง ครับ คลิปนี้ก่อนจะถ่ายทำผมมีการ กล่าวขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เป็นที่เรียบร้อย คลิปที่แล้วคลิปที่ได้เคยได้ลงไปเคยนั่งห้าง กับพรานเสือนะครับ ได้รับความนิยมได้รับการตอบรับจาก ทุกท่าน ผู้ที่เข้ามาชมแล้วก็ เอฟ ซี ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ พรานเสือขอบคุณ เอฟ ซี หน่อย
ขอบคุณครับมากินข้าวแล้วกัน กำลังซอยข้าวเรียบร้อยแล้วมื้อเนี่ย
<laughs> กินที่ไหน
นี่เด้
ไม่กินอยู่ตรงไหนนี่
อยู่ภูปูน <laughs> ว่าไก่อยู่เลย
อยู่ไหน ไม่อยู่บนไหนที่ไหนบอกเอฟซี
ยอดไม้ยอดไม้ครับ
อยู่บนห้าง
อยู่บนห้างครับยอดไม้
นะครับ ตอนขึ้นนี่ขึ้นมาได้ตอนลงจะลงได้ไหม
แล้วแต่ใครตัวไปตัวมัน <laughs> ลงไม่ได้ก็นอนอยู่ตรงนี้แหละครับ
เออครับนี่ครับ พรานผู้ที่จะมาพลิกโฉม มาตีแผ่ชีวิตนายพรานให้กับ เอฟ ซี ทุกท่าน หรือท่านที่ท่อง YouTube ได้สัมผัสกับชีวิตของนายพรานอันแท้จริง นะครับโปรดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามร้อยโค้งลูกภูพานครับ
อีกสามวันเดี๋ยวไปการเห็ด
อีกสามวันกันเลย
การทึงผู้ไปแล้ว
กันหนึ่งครู ตอนนี้สองพี่น้องนะครับนายพรานก็คุยกันอยู่กลางป่า
ผู้หนึ่งก็หิวนอนนะเด้อบาท <laughs> ยังนอนแล้วกินข้าว
เอ้ยกาแฟมีนี่วะน้อง
โอ้ยกาแฟก็เอาคอยบ่อยู่มันแต่คอยสิขาพาดพวกไม้เนี่ยนอน
อ่านี่ เดี๋ยวจะมีการส่งกาแฟดิบๆให้ดู
อาดาวแลดต้องขึ้นแบบต่อกันนะ
เออต่อ เฮ็ดเฮ็ดวิธีใด
เออเดี๋ยวค่อยขึ้นเอาเบิ้ง
บอก เอฟ ซี หน่อย
เดี๋ยว จะขึ้นแบบต่อ
อืม
เดี๋ยวน้ำมันเบนซินชุบ
อืม
อุดรูมันไปก่อนแล้วก็ถุงครอบมัน
มันตายไหม
บ่ตาย
บ่ตาย
มันแค่สลบเฉย
คือ ผมเป็น ได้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 ไปเจอกับรังต่อ ครับคราวนี้ พรานเสือมันจะมันจะเอาต่อให้ดู ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูกดติดตามไปให้จบนะครับ
ๆอยู่ข้างหลังนี่แหละห้างต่อ
อืมอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้ครับ อพอดีเลยบังเอิญจริงๆโอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาต กินข้าวก่อนนะ
ว่าหน้าตาคือรอแท้วะปานโจร
ตอนนี้ก็ใกล้จะค่ำแล้ว ก่อไฟไว้ข้างล่าง ข้อมูลตามพรานเสือมันมันบอกไว้ ว่ามัน เราแถวแถวนี้มันเคยเจองูเหลือมอย่างน้อยสามตัว แล้วก็มีจงอางด้วย ดังนั้นจำเป็นต้อง ทำห้างให้สูงไว้ แล้วก็ก่อไฟไว้ข้างล่าง คืนนี้เรานอนกันบนนี้ครับ